ตื่นแต่เช้ามาดูปลากันครับ
เห็นแต่ปูค่ะ
หนาวด้วยครับ
เนี่ยอันนี้ อ๋อ
มันคือตลาด
นี่
แต่ว่าเพราะมันเป็นวันธรรมดาด้วยไหมนะ ดูเงียบๆอยู่เหมือนกัน
ไม่เข้าไปได้
นี่ไงน่าจะได้แหละ อันนี้ไออุ่นๆเลย เข้าไงวะ
น่าสิเข้ายังไง
เนี่ยหมึกสดหมึกอะไร
เขา
มีหอยนางรมด้วย แปดร้อยอันนั้นเรากินตรงนั้นอันเท่าไหร่นะอันละร้อย
สามร้อยสามร้อยแพ็คสามร้อย
ปูอยู่ในนั้น จะได้กินไหมโน่
กับคนที่แบบว่า
เออเราไม่รู้ว่าแบบเดินเดินเขาไปสั่งปุ๊บเขาจะนั่งกินเลยหรือต้องแพ็คไปกิน มันดูสดจนไม่รู้ว่ามีเขามีแร่สดๆให้เรากินหรือเปล่านะ
นี่แหละถ้าถึงไปบอกเขาอะ ชี้นะนี่ is cook ไง
เนี่ย cooking โอเค
อะไรวะ ปลา
ปักเป้าวะ
美味しいよ。
ปลาซาบะ
イートイン オーケー ね。
คืออะไรนะ
โอเค
いらっしゃいませ。どうぞ、いかがですか。
มีร้าน
อันนี้เป็นร้านร้านเลย
บาร์บีคิวซาซิมิ <laughs> เออ มีซีเฟิร์ส สนใจปะ อืมกินร้านได้เลย รีสอร์ท thank you สนใจปะมันเป็น
ร้านไหน
เราต้องเลือกแล้วล่ะ เอาร้านไหน ดูร้านที่น่ากินน่ากินเมื่อกี้ก็น่ากินนะมีคุณ คุณน้าเขาอยู่ข้างใน
อะไร
หึ เออ ไอ้นี่ที่อ้วนชอบกินไหมฮะ ผงอะไรอะผงข้าวอะ
เอออ๋อใช่
หนาวอ่ะ
เราเราต้องตรงไหนดีอ่ะฉันไม่รู้ว่าร้านตรงไหนอร่อยแต่ก็มีกรง
เออร้านตรงไหนอร่อยไม่แต่ไม่เป็นไรหรอกลดกงนิดกงหน่อยมันก็คงไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ฉันแบบว่ามันจะอร่อย ฉันจะแบบว่าเฮ้ยนี่คือที่สุดของการนั่งซื้อค่ะ
อย่างน้อยก็รู้สึกว่าน่าจะสดอ่ะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นอีกที
เดิน
เดินดูให้ครบ
ขวาไปทางขวามือ
อ่ะไปไป บรรยากาศน่าสนใจนะ เขาปรับตัวเหมือนกันนะพูดถึง
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะขายแบบของสดไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ปรับตัวแบบ ทำกินในร้านอะไรเงี้ ย
You can eat pork in the houses.
ไม่กินฝั่งนู้น
ซาชิมิบาร์บีคิวเลือกได้
ปูเยอะมากเลยดูปูเยอะมาก
หนึ่งจุดสี่
เรา
กำละกำละหนึ่งพันสี่ร้อยเยน เหรอ
เออ
ไม่ใช่กิโลหรือเปล่า
เอก
หนึ่งจุดนี้หรือเปล่าเยนก็คือ
เออใช่ว่าวันหนึ่ง
กิโลก็คือเป็นกิโลกิโลพัน ก็มันถูกไปป่ะ
ถูกก็ถูกไปอยู่ดิแต่ขาไงขาอย่างเดียว เราเอาอย่างนี้ไหมพิม เราดูร้านที่มีนะคนนั่งกินหน่อย
นี่ไงร้านนี้ นี่ไง
เออเหมือนอันนี้เหมือนมีชื่อเสียงแล้วป่ะ แต่คนเยอะว่ะไม่มีที่นั่ง
ไม่รู้ว่าคน
<laughs> เนี่ยคนเยอะว่ะไม่มีที่นั่ง
อ๋อซีฟู้ดไลฟ์
Choice, choice seafood too. And this is crab shop, crab miso soup service, and one thousand four hundred yen.
อ๋อ เลือกท็อปปิ้งได้
อืม
อ๋อ
Seafood rice. Please. This this あの this donburi, this rice, this
จะเอาก็
あの
โอเคโอเค
seafood
อืม
お刺身。
Thank you.
เออ
Okay, please.
<laughs> Let me see first. Okay.
Great.
朝一レストラン。
มีสองฝั่ง มันก็น่าสนใจนะร้านเนี่ยอยากกินอะไรบ้างอะ
เนี่ย
รถรถ
ก็อย่างมันเป็นแต่ว่าครึ่งโลเจ็ด
อืม
ทั้งตัว โอ้ย
แต่เราไม่มีซีฟู้ดนะ
Crab barbecue, okay.
อ๋อ roast barbecue
Boil, boil, boil barbecue, uh, boil crab, okay.
อ๋อบอยบาร์บีคิวไม่โอเค
อ๋อ
あの、あの、あのcrab barbecue,
ทำไมอะนะ
อ๋อ
朝一レストラン。
อ๋อโอเค
โอเค
thank you.
We just want to walk around first.
Okay.
บอกว่า boil บาร์บีคิวโอเคแต่เอ้ย boil ซีฟู้ดโอเคแต่ว่า แต่ว่าบาร์บีคิวอะยังไม่โอเคยังไม่ได้
อ๋อ ยังปิ้งไม่ได้
เออเออยังปิ้งไม่ได้ ฉันอยากลองรีวิวดูแถวนี้นะแต่ว่าที่น่าน่ากลัว
มาถึงแล้วเนาะ
ก็ดูน่ากลัว
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่อยากกินมากเท่าไหร่ก็คือ ไม่ได้เอาซีฟู้ดมา
ใช่สิ
<laughs> นู่นน้องน้องบายบาย อยากกินตัวไหนก็เอาตัวนั้น
จริงเหรอ
อืม อืมเมนูสำเร็จรูป
โอ้ย
で、こちらね、うなぎもね、人気ですからね、こちらもどうぞ。
คิว เออ
決まったら呼んでくださいね。
ไลซ์สควิซซาซิมิ
โอ้ยโอ้ยปลาเป็นปลาหมึกเป็น
ก็เออทำไมอ่ะ Grilled scallop with butter oyster สามชิ้นพันสอง เนี่ยอันเนี้ย ขาเดียวนะ
พันสอง
อันเนี้ยสี่พันแปดขาเดียวนะ
อืม ลองดูบรรยากาศร้านนะครับ
คืออะไร
เช้าเช้าเงียบๆอย่างนี้เลย อันไหน
เหมือนแบบเอา ketchup หน่อย
อันไหน
ตะเกียบ
อ๋อ
ketchup อะไรวะ
chopstick
เออ
เดี๋ยวจะแกะให้ อืม
เขาบอกว่า
Lobster มันตายแล้วเนาะ
แซลมอนนิดนึงชอบ เนี่ยคอนเสิร์ตต้องยังไงวะ
เอาหกนะ โนกระถิน
โนกระถิน
หน้าหยีมากนะ
อะไรวะเขาเผือก ไม่รู้อะบอกไม่ถูก
สดไหมอะ
ไม่รู้ว่าอะไรคือสดอะไรคือไม่สดอะ
เป็น โอเค ขานี้สี่พันแปดเลยนะครับ อืม อืม มืออาชีพ ว้าว
ซ่าโซดาสี
อืม
โอเคครับ
โอเค
โอเค
อืม โอเค
โอเค
โอเค thank you so much
อันนี้อันนี้น่ะ
อันเนี้ยเราต้องแกะเองวะ
อันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนมันนี้กับอันนี้น่าจะเหมือนกันแต่อันนี้เป็นข้าวนะเป็น
ข้าวอะข้างใน
กินหมดเหรอ
มือนี้หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าเบา
How much?
ๆวัน
Shine muscat and white strawberry mix. Just same. Special price.
อ๋อเอามาอีกอัน
อ่า
うん。
It's one.
wanna try
Okay.
กินของคาวเสร็จก็ของหวานนะครับ
あと、あ、これも airplane OK. Dry passenger. No?
No
Thank you.
Thank you.
thank you
ありがとう。
ไปนั่งไหม
เออเป็นลองนั่งดู หนาวว่ะ
อันสตรอเบอรี่เก็บไว้กินก็ได้นะ
อืม เอากลับบ้านได้ไหมนะเข้าประเทศ
ไม่น่า
น่ากลัวอยู่นะ
ไม่น่าจะถูก ไม่กิน
ลองชิมดูดิ อุ้ยเหนียวอ่ะ
แต่อันนี้มันฉ่ำไซมัสแคปเริ่มจากไหนอันนี้ก่อนละกัน
อืม
ดูฉ่ำมากเลยไม่ร้อน
มันแฉะเลยล่ะ
หนาว อืม
งงครึ่งอ่ะ
อืม
มาอยู่ๆหนาวขึ้นเลย
อืม
อุ้ยอร่อย
อร่อย องุ่น มัดไซแคปไซมัสแคป
มันไม่รู้เหมือนกัน
อืมอร่อย
นิ่มจังเลยอ่ะ
อืมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ก็ถึงเอามาขายรวมกันไง
อืม อันนี้ก็แบบไม่ค่อยสดแล้วอ่ะ มันสีเขียวทำไมอันนี้มันแบบสีซีดๆแล้วอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรกินที่ว่ากินได้ สตรอเบอรี่ เราลองกิน big size สดชื่น
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อืม ตะโกนว่าสตรอเบอรี่
เมื่อกี้ที่เราเห็นหน้าร้านใช่ไหม อันนี้คือเขามาต่อแถวตกหมึกกันนะครับ เขาให้กินกันสดๆตรงนั้นเลย ก็จะให้แบบ ไม่ได้ให้มันกินนะให้เกี่ยวติดก็เอากินได้เลย สนุกดีนะเป็นกาชาแบบหนึ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่ Sapporo
หาโรงแรมไม่เจอ
หาโรงแรมยากมาก อากาศหนาวตั้งแต่น้ำแข็ง ละลายเกือบหมดแล้ว <laughs> หลังจากนั่งรถไฟมาสี่ชั่วโมงวันนี้เราจะมาเดินเล่นใน Sapporo กันนะครับ ยังไม่รู้จะไปไหนบ้างเลย
ไม่ค่อยได้เตรียมตัว เอามีร้านอะไรอ่ะ
โอ้ลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ดูเป็นอิซากายะอ่ะ ไม่ใช่ซีฟู้ด
แต่วันนี้เราจะกินเนื้อย่างกัน ต้องหาเนื้อย่างกิน พอแล้วปลา
ไม่เอา
ไฟแรกหอนาฬิกา
ต้องดูมุมมหาชนก็
อ๋อเนี่ยมุมมหาชนใช่ไหม
อ๋อมีตั้ง ตั้งกล้องถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้
อ๋อเขามีที่ตั้งเซลฟี่ให้
อ่าฮะ
เฮ้ยอันนี้สวยนะขอถ่ายมุมนี้กัน
เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาจะแจกไอทรายกันลื่นอ่ะ
ดินไง อ๋อ ยังมีน้ำแข็งให้เราได้เหยียบย่ำเล่นอยู่นะ เออนึกว่าดินนะทีแรกอะ หนามากเลยว่ะ อุ้ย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 
โอ้ อันนี้มันลื่นนะเป็นแบบไอแบบ
มี หินน่ะ
ไม่ใช่น่าจะเป็นแท่นอ่ะ
แล้วมานั่งวะ
เออใช่ใช่
มานั่งหรือกำแพงไม่รู้อ่ะ
ใช่น้ำแบบอะไรสักอย่าง
โอ้ ระวังไปขวางเขานะ โอ้
อะไร
แป๊บนึงเอาไม่ออก อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเข้าเท้าหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมันมีลานสเก็ตด้วยเราเล่นได้ไหมวะ
ใช่ปะใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่หรือเปล่าเติมไม่ใช่ที่ขี่จักรยาน
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อเขาปั่นจักรยาน
ไม่รู้
อ๋อเดินยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
ดังกี้ด้วยอะไรเนี่ยจะซื้อของให้มามี แม่เขาเนี่ย
ไอ้ น้ำยาล้างน้ำ มาทำ
ถามว่า
อควาเรียมในฮอกไกโดนะครับ ใน Sapporo
ทำไมปูเสฉวน
ไม่ปูเสฉวนถึง
ตัวไหนกระดอดอกไม้ทะเลจะเกาะติดกันเองเพื่อปกป้องธรรมชาติจากศัตรู
ซาลาแมนเดอร์ไม่ใช่อันนี้ซาลาแมนเดอร์
อันนี้สี่ห้า
เจอในน้ำไม่วิ่ง ไม่เจอในน้ำใช่ไหมมันก็เออ ไม่เชื่อเลยเขาวิ่ง ดูตัวที่มันเป็นบัตร คือ แมงกะพรุนที่ วิวัฒนาการ หมายท้องดีกว่า อะไรอ่ะ มันดูเกลียดมากเลยปลามันลูกลงอ่ะ ฮะปลาของ มันต้องอยู่ในน้ำเลย ไม่เห็นไปดูข้างหน้าก็ได้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันแบบลองดูออก ระวังโดนเขานะ เฮ้ย ประตูอะประตูมันมันเปิดได้ เออไอ้พวกนั้นมันบอกว่าถึงรอบกูยังถึงรอบกูยัง สวัสดีครับ ตุ้ยนุ้ยมา
น้องจะมี
มี จากดูอควาเรียมเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันนะครับ
เนื้อคีบ
นี่เราสั่งร้านที่เป็นขายเกียงกิจขาด เคยได้ยินมานานแล้ว อยากรู้เป็นยังไงเหมือนกัน
หมูกระทะ
รู้สึกว่าจะมีแต่เนื้อแกะด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาแล้วนะ
โอ้โอ้เอาอันนี้เอา
ฮะ
เดี๋ยวเอาอันนี้คีบ
อ๋อโอเค ได้แหละ ลงมาเดินเล่นใต้ดิน
ขึ้นตรงไหน
ไม่รู้เราจะไปให้ไกลที่สุดก่อน แล้วค่อยไปขึ้น เพราะว่าข้างบนหนาวมากไม่ไหวแล้วศูนย์องศา
ศูนย์แล้วเหรอ
เออเปิดเปิดมือถือเมื่อกี้ศูนย์แล้ว อุ้ย
อีกแล้ว
ดีนะที่นี่แบบนี้มีเมืองใต้ดินให้เดิน
เออ
เป็นเมืองจริงๆนะมันไม่ใช่แค่แบบทางเดิน ทำไมตอนแรกเราหาไม่เจอนะว่าเดินมาได้
เออไม่รู้